ตาเอะ
คนก็สิบ่อยาก
ตาเอะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
หมอลำเป็นหมื่นเป็นแสน
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งสิได้หลาย เบิ่งของบูดของเน่า ไผสิอยากเบิ่ง ไผก็อยากเห็นความจบความงาม แต่ในการแต่งการเล่น บ่มักในการแต่งตัว ว่าทุกคนมักแต่งตัว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว จับมือหน่อย ไม่เจอกันนาน จับมือหน่อยเร็ว
ป้าชุดมาเทศ
จับมือหน่อย
จ้าหน่อย คนเพิ่นเอิ้นกัน
วันนี้เป็นสาวแล้ว
จ้า
เออ
คุณยายขึ้นมาทักเลย
พี่เพชรหรือพี่บอยเอาคน
คุณหน่อย เอฟซีเกิน โบกมือหน่อยนะ โบกมือ โบกมือเร็ว
ๆ อีกผู้หนึ่งอยู่เทิง
โบกมือเลย โบกมือ โบกมือ
ยังจื่อได้วันนี้แท็บเลยค่ะ แท็บเลยค่ะ แท็บเลยค่ะ เอ้ย ยังจื่อได้
เออ ไหนมือไหนจับปลาน่ะ เอามือไหนจับปลานะ
ผู้ใดไปสาปลาเนาะ ได้ปลาคอใหญ่
ตั้งแต่เฮาผู้ใหญ่ก็ได้จับปลาก็หลุดมือ อันนี้แม่จับปลาอยู่ค่ะ เก่งค่ะ
เพิ่งกระนุกนะ
ได้ยินแต่เสียง
กินไส้กรอกดิ กินไส้กรอก
เอาขึ้นเห็ดกงเนาะ
เป็นสาวแล้ว ก็จะมาเขาไปงมปลาไปสาปลา
ว่าอะไร โอ้โห หนูเป็นสาวแล้ว
เพิ่นเห็นแนวของเล่นแล้ว พี่เพชรบ่เนี่ย
น้องเพชรจ้า
พี่เพชรบ่
ใช่น้องเพชรจ้าไหมนี่
อันนี้ใครคะ อันนี้ใคร
อันนี้ไอทิดเพชร
คนนี้ใคร
ไอทิดเพชร ไอทิดเพชรมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กับน้องพลอย
เห็นของเล่นแล้ว
ยัง
สนใจ สนใจ ไปแล้ว
ทำไงค่ะ ทำไง
จ้า
เออ ดี
เฮ้ย ตอดเขา ยังตอดเขา นั่น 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 อะไร อะไรเหรอ ไม่ยังอะไรเนี่ย ขอได้ไหม ป้าขอได้ไหม ป้าขอได้ไหม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮะ นก
นก นก นก
นกอะไร
ลืมไปดิ ลืมแล้ว
นกน้อย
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 นกใคร นกใคร
เฮ้ย นกก็พูดได้อ่ะ นกอีหยังคือเว้าได้ว่า
น่าสวรรค์นก
ใส่กางเกงสวย
นกแคน นกแคนเหมือนกัน
นกอะไรลูก
นกแคน
นกแคน นกแคน
เอาต้องกินได้เลย อร่อยไหม
กินด้วยไหมคะ นกกินด้วยได้ไหม
อร่อย อร่อย
นกกินด้วยได้ไหมคะ นกกินได้ไหมคะ
เออ
ดูสิ นกกินได้
คุยกับมันรู้เรื่องไหมเนาะนี่ หนูคุยกับมันรู้เรื่องไหมนี่
แบ่งน้องกินด้วยหน่อย แบ่งน้องกินด้วยหน่อย
ไปไหว้พระปะ ไปไหว้ปู่ปะ
ไหว้กับพ่อจ๋าไหม
ปะ
ไหว้พระกับคุณพ่อไหมคะ
นั่น